สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่กับเกม Summoners War Chronicles กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเปิด gacha ตู้ใหม่ครับ นั่นก็คือตู้ Dragon Knight นั่นเองนะครับ ก็สำหรับ Dragon Knight นะครับ นี่เลยเพื่อนๆ ตอนนี้เนี่ยมันก็เข้ามาทั้งสามสีนะครับ ซึ่งตัวที่เก่งที่คนพูดถึงกันเยอะเนี่ยรู้สึกว่ามันจะต้องเป็นธาตุแสงกับธาตุมืดนะ แต่ว่าสามธาตุหลักเนี่ยตัวที่ดีที่สุดนะครับก็คือธาตุไฟครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยคนน่าจะสุ่มกันเยอะที่สุดเลยนะครับ ก็สำหรับความสามารถนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆแล้วกันว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับไลก้านะครับ การโจมตีปกติเนี่ยก็ธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรพิเศษนะ ส่วน skill แรกครับ Justice จะสามารถฟื้นฟู เอช พี ของตัวเองตามสัดส่วน damage ที่ทำได้นะครับ นอกจากนี้การโจมตีจะเป็นการโจมตีแบบได้เปรียบธาตุเสมอนะครับ นั่นหมายความว่าต่อให้เพื่อนๆไปตบธาตุน้ำนะครับ damage เนี่ยมันก็จะไม่เบาลงนะ ส่วน skill ต่อมา Dragon Fang ครับจะสามารถโจมตีศัตรูในขอบเขต แล้วก็มีโอกาสทำให้ศัตรูติดสถานะมึนงง พร้อมกับร่ายเกราะให้ตัวเองตามสัดส่วน damage ที่ทำได้นะครับ ก็ค่อนข้างครบนะ มีทั้งตีดูดเลือดนะครับ แล้วก็ตีให้เกราะตัวเองด้วยนะ นอกจากนี้นะครับ การโจมตีนี้จะสามารถ merge effect เสริมพลังที่ลด damage บนตัวเป้าหมายได้ด้วยครับ ยิ่งไปกว่านั้นครับไลก้านะครับ มันมี passive แถมมาด้วยเพื่อนๆ damage ที่ได้รับคราวเดียวจะไม่เกินอัตราส่วนของ เอช พี สูงสุดที่กำหนดของตนได้นะครับ พูดง่ายก็คือไม่สามารถ one shot ได้เพื่อนๆ damage ที่ได้รับต่อรอบเนี่ยคือจะไม่เกิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะ เฮ้ย เอาจริงโคตรโหดนะอันนี้ และหากตนถูกโจมตีด้วย skill นะครับ จะมีโอกาสใช้ skill Justice หรือว่า skill แรกนะครับ อันนี้นะ สวนกลับใส่ศัตรูได้ด้วยนะครับ หากได้รับ damage จากการโจมตีของศัตรูทำให้เกราะหายไป จะสามารถไล่ภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองด้วยครับ เอาจริงไม่แปลกใจนะครับทำไมตัวนี้คนถึงแบบ <laughs> ชอบกันเยอะนะ เพราะว่ามันค่อนข้างครบเครื่องเลยนะครับ ส่วนไม้ตายเนี่ยก็จะเป็นท่าอัปเกรดของ Dragon Fang นะครับ ต่อมาเราดูท่าน้ำครับสำหรับท่าน้ำเนี่ยการโจมตีปกตินะครับจะมีเอ่อเอฟเฟกต์พิเศษด้วยครับ คือจะสามารถทำ damage ได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีวิญญาณมังกรถึงระดับ สอง ขึ้นไปนะครับ จะสามารถฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก Max เอช พี ได้ โดยจะใช้เอฟเฟกต์วิญญาณมังกรระดับ สอง ขึ้นไปนะครับ พูดง่ายๆก็คือจ่ายเอฟเฟกต์วิญญาณมังกรแล้วก็ heal ตัวเองนะครับ ประมาณนั้นนะสำหรับท่าโจมตีปกตินะครับ ส่วนส่วน skill แรก skill Justice ครับ ชื่อเหมือนกันเลยนะ จะสามารถทำ damage ตามสัดส่วน defense ของตัวเองใส่เป้าหมายได้นะครับ นอกจากนี้จะ merge effect เสริมพลัง อันนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ และจะทำ damage เพิ่มขึ้นตามระดับเอฟเฟกต์วิญญาณมังกรของตนได้นะครับ ต่อมาท่าที่ สาม ครับ Flow จะสามารถสร้างออโรราที่มีพลังงานมังกรแฝงอยู่ ขณะที่พลังมังกรทำงานจะสามารถปลดเอฟเฟกต์ลดพลังของตน และมีโอกาสทำให้ศัตรูในขอบเขตถูกน้ำแข็งกัด นอกจากนี้เมื่อปลดเอฟเฟกต์ลดพลังสำเร็จจะเพิ่ม defense และไล่วิญญาณมังกรให้กับตัวเองได้นะครับ ก็สำหรับวิธีเก็บวิญญาณมังกรนะครับ ก็คือต้องเก็บจากท่านี้นะเพื่อนๆ เอาจริงก็ดูใช้ได้เหมือนกันนะ แต่ใช้จริงเนี่ยไม่รู้ว่าไอ้การเก็บวิญญาณมังกรของเขาเนี่ยมันเก็บยากมากน้อยขนาดไหนนะครับ แล้วก็ต่อมาตัวที่สามครับธาตุลมครับ เอาจริงธาตุลมเนี่ยส่วนมากธาตุลมนี่คือมันแบบเป็นที่ป๊อปน้อยสุดเกือบจะทุกตัวเลยนะ ก็สำหรับ skill แรกนะครับโจมตีเหมือนธาตุไฟเลย โจมตีธรรมดานะครับไม่มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติม skill ต่อมา Torrent ครับจะสามารถทำ damage ตามสัดส่วน defense ของตนใส่เป้าหมายได้นะครับ พร้อมกับลดความเร็ว skill และเมื่อใช้ขณะผูกพันธจิตนะครับอ่าอันนี้คือต้องเอามาเป็นตัวหลักนะ หากวิญญาณมังกรของตนถึงระดับที่กำหนดขึ้นไปจะใช้ Super Torrent ได้ด้วยนะครับ ก็สำหรับ Super Torrent นะครับจะสามารถทำ damage ตามสัดส่วน defense และการโจมตีนี้จะทะลุ defense ของเป้าหมายด้วยนะครับ มันจะใช้วิญญาณมังกรที่เราสะสมทั้งหมดนะครับ เป็นค่าใช้จ่ายในการใช้ skill พิเศษอันนี้นะครับ ส่วน skill ต่อมาครับ Dragon Fang ทำ damage ตามสัดส่วน defense ของตนใส่ศัตรูในขอบเขต พร้อมกับลดความเร็ว skill นะครับ รู้สึกว่าตัวนี้มันจะเน้นลดความเร็ว skill เลยนะ เพิ่ม defense ให้กับตนเอง แล้วก็ไล่วิญญาณมังกรให้กับตัวเอง ตามจำนวนเป้าหมายที่โจมตีโดนนะครับ เอาจริงก็ดูเก็บ stack ไม่ยากนะสำหรับอันนี้นะครับ ส่วน passive ติดตัวนะครับ เมื่อเริ่มต่อสู้ขึ้นจะสามารถเร่ง cooldown skill ของตนตลอดเวลา ทุกๆช่วงเวลาที่กำหนดระหว่างต่อสู้จะได้วิญญาณมังกรให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับ เฮ้ย เอาจริงมันดูดีอยู่นะ เพิ่ม damage ที่ทำได้แล้วก็ลด damage ที่ตนเองได้รับตามระดับวิญญาณมังกร ลดคุณภาพการเพิ่มและลดเกจ ultimate ของศัตรูพรรคพวกทุกตัวลง ส่งผลแค่ arena แล้วก็ศึกชิงดินแดนเท่านั้นนะครับ โอเค พูดง่ายๆก็คือมันเป็นตัวเฉพาะ พี วี พี นั่นเองนะ ต่อมาธาตุแสงครับธาตุแสงก็โจมตีศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับ ไม่มีอะไร ส่วน skill แรก Justice นะครับ ก็จะคล้ายๆกับตัวอื่นมั้ง ซึ่งธาตุแสงเนี่ยจะทำ damage จาก เอช พี สูงสุดเพื่อนๆ ไม่ใช่จาก Defense เหมือนตัวอื่นนะครับ ซึ่งจะเมินเอฟเฟกต์ลด damage บนตัวเป้าหมายด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ในสภาพโทสะราชันนะครับ จะสามารถทะลุป้องกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ได้ พร้อมกับลด damage critical ที่ได้รับระดับ หนึ่ง นาน สิบ วินาทีด้วยครับ ส่วน skill ต่อมานะครับ Dragon Might จะทำ damage จาก เอช พี สูงสุดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ในโหมดสภาพโทสะราชันจะทะลุ defense หกสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกับท่าแรกเลย และมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะโต้กลับนาน เจ็ด วิ พร้อมกับเพิ่ม crit damage ระดับ หนึ่ง นาน เจ็ด วินาทีด้วยนะครับ และในขณะที่โต้กลับนะครับ จะมีโอกาสใช้ skill Justice Revenge นะครับสวนกับศัตรูได้ด้วยนะ ซึ่งความสามารถเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ skill แรกนะครับ แล้วก็ต่อมาทักษะติดตัวครับ King Rage ครับ เอาจริงมันยาวมากเลยถ้าแสง มีภูมิคุ้มกัน ซี ซี นะครับ หากอยู่ในสภาพโทสะราชันนะครับ จะเพิ่ม damage ที่ทำได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ลด damage ที่ได้รับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งโทสะราชันนี้จะได้ตอนสมาชิกในทีมตายนะเพื่อนๆ อ๋อ โอเค ก็เข้าใจอยู่นะว่าทำไมมันโหดนะครับ พูดง่ายๆคือทีมเราต้องตายก่อนนะครับ ตัวแสงเนี่ยมันถึงจะเกิดเพื่อนๆ นอกจากนี้ถ้าอยู่ในสภาพโทสะราชันนะครับ ยังสามารถฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี สูงสุดได้ และเร่งความเร็ว skill หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ บอกเลยครบเครื่องมากนะครับ ธาตุแสงเก่งเมื่อเพื่อนตายนะครับ แล้วก็สุดท้ายธาตุมืดครับ skill โจมตีธรรมดานะครับ โจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ท่าแรกทอเรนครับ ทำ damage ตามสัดส่วน เอช พี นะครับ ซึ่ง damage ที่ทำได้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามจำนวน เอช พี ที่เราเสียไปด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังเพิ่มความแรงตาม เอช พี ของศัตรูที่เสียไปด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราเลือดน้อยศัตรูเลือดน้อยเนี่ยมันก็จะโคตรโคตรแรงเลยนะ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับยังมีใบ้นานถึง ห้า วินะครับ โอกาสติดก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ที่เลเวลสุดท้ายนะครับนานถึง เจ็ดจุดห้า วิ แล้วก็โอกาสเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนท่าต่อมา Dragon Might ครับ ทำ damage ตามสัดส่วน เอช พี สูงสุดนะครับ บล็อกการปลดเอฟเฟกต์ลดพลังนาน สิบเจ็ด วิ แล้วก็มียั่วยุนาน สิบสอง วินาทีด้วยนะครับ และหากตนมี เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะสามารถฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของตนได้นะครับ โอเค เข้าใจแล้วว่าทำไมธาตุมืดมันโหดนะ ส่วน passive ติดตัวนะครับ จะสามารถสะท้อน damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และทุกครั้งที่ถูกโจมตี critical จาก skill นะครับ จะสามารถลด cooldown skill ให้กับ monster ในทีมได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โห อันนี้โคตรดี อันนี้โคตรดีนะ เหมือนเร่ง skill ให้กับเพื่อนฟรี โดยที่เราไม่เสียแต้มอะไรเลยนะครับ โอเค ก็หลังจากที่เราดู skill เสร็จหมดแล้วนะครับ มา เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะเปิด หนึ่ง การันตีนะครับ กับ Dragon Knight ธาตุไฟนะ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ <laughs> ดู skill มาค่อนข้างนานนะครับ มา เรามาลุยกันเลยดีกว่าเพื่อนๆ เดี๋ยวเปิดตัวฟรีก่อน เช็คเรตติ้ง เอ้ย ได้อยู่ สี่ ดาวนะครับ วันนี้ผมว่ามีทรงอยู่นะ ไป เราลุยกันเลยครับ สาม สอง หนึ่ง let's go โห ไม่ได้เปิดนานมากนะครับ summoner นะ มา เรียบร้อยครับ ไม่ออบูถือว่าเริ่มต้นได้เอาค่อนข้างดีนะ เออ ได้นักรบพเนจรมาด้วยนะครับ เหมือนเป็นขั้น อีโว ก่อนเป็นแบบนักรบมังกรป่ะ ขอเรียบร้อย อ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ สี่ดาวสองตัวนะครับ เดี๋ยวอเมซอนสองตัวด้วย ไปครับ เอาจริงวันนี้ต้องได้เยอะหน่อยเพื่อนๆ มา โอ้โห มาแล้ว <laughs> มาแล้วครับ ออบลูนะ เอ้ย เดี๋ยวได้ธาตุแสงสลาเมนเดอร์นะครับ ไป แต่เป้าหมายเราคือ Dragon Knight เพื่อนๆวันนี้ ไม่ใช่แย่ครับ โอ้โห เดี๋ยวมัน มันแอบกิบอยู่นะเนี่ย ไปต่อครับ มาเหอะ ม่วงที โอ้โห ผมว่ามันได้เวลาแล้วนะจริงๆ เฮ้ย แต่ว่าสี่ดาวมันมาเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะ มา ต้องห้าดาวแล้วล่ะ ม่วง เออ โอเคครับ จัดไป จัดไป ขอร้อง Dragon Knight ได้มาปุ๊บผมไปเปิดเพลง Dragon Knight เลย ได้ไหม มาทีแสงมืดก็ได้ โอ้โห ยังไม่เคยได้เลยนะครับ หาปีมืด มาได้ยังอะตัวสุดท้ายเหรอ สุดท้ายแน่ๆตรงนี้
あんたの魂を燃やし尽くしてやるよ。
โอ้โห เฮลเลดี้ครับ เรียบร้อยธาตุไฟนะครับ <laughs> ตรงแค่ธาตุ ไปแล้วครับหนึ่งตัว มาต่อเลยครับ โอ้โห สาวขุมนรกนะครับ นรกจริงครับ <laughs> นรกจริงนะ มา จะครึ่งทางแล้ว ยังไม่ออกสักตัวเลย เออ จัดไป ตัวเดียวอีกแล้ว เอาหน่อย ขอเสียงหนุ่มๆ แบบหนุ่ม หนุ่มๆ ที่แบบแน่นๆหน่อย มาที ได้โปรด สักที สักที
真理は手の届くところに。
โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว อือหืออาแพนด้า อะไร เฉียโปเหรอ อะไรวะ กังฟูแพนด้ามันชื่ออะไร โอ้โห เรียบร้อยครับ ไปแล้วสองครับ เอาจริงแพนด้ามันดีนะ มันเก่งนะ แต่แบบ ไม่ใช่ดิ คือแบบ ผมว่าเปิดตู้ตัวใหม่อ่ะ เออเรียบร้อย เอาบลูต่อ ไปครับ โอ้โห ครึ่งทางนะครับ ออกสองตัวนะ เลทถือว่าดี แต่หลุดหมดเลย มา เรียบร้อย ท้องฟ้านี่ฟ้าใสมาก ใสมาก ไม่อึมครึมเลยวันนี้ โอ้โห ใสสุดๆ <laughs> เดี๋ยว อยากเห็นฟ้าที่ไม่ใช่สีฟ้า โอเคครับ สุดยอดว่ะ ไป ดวงผมคงเส้นคงวาโคตรๆ เอาจริง Summoners War เป็น ดวงผมรู้สึกไม่ <laughs> แทบไม่ดีเลยนะ จริงๆตั้งแต่เล่นมาเนี่ย มาให้หน่อยได้ไหม เออ คอมทูอาร์โคตรโหดร้าย เท่าไหร่อะเนี่ย ห้าทีสุดท้ายครับ ไป เอาให้จบ โอ้โห ไม่มาจริงเหรอ อาแพงกวิ้ง อาแพงกวิ้ง ม่วง โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องลุ้นคลิปจบเร็วมาก <laughs> คลิปไปเร็วมาก สุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยอ่ะยังยังสองทีครับอ่ะเอาใจช่วยผมด้วยเพื่อนๆได้โปรด please ไป จบครับ จบ โอวสาน โอเคครับ ไม่ออกด้วยนะ สุดยอดมากครับ จบด้วย All Blue นะครับ เรียบร้อย โอ้โห ดู ตัวที่สีฟ้าเพียบเลย ไป Dragon Knight
この槍でつけぬものはない。
เรียบร้อยครับอัศวินมังกรเกตโตะนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปเปิด gacha วันนี้เกม Summoners War ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ เกลือเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก่อนที่จะจากกัน <laughs> ผมก็ขอแจ้งข่าวให้เพื่อนทราบนิดนึงแล้วกันสำหรับคนที่อยู่ในกิลด์ผมนะครับ แล้วก็คนที่ติดตามช่องของผมจากเกม Summoners War นะครับ คือผมเนี่ยก็พูดตรงนะ เกมนี้เนี่ยผมน่าจะไม่ได้ทำลงช่องต่อนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วช่วงนี้เนี่ยผมก็ enjoy กับเกมอื่นมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยกะว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปส่งท้ายเกม Summoners War ด้วยนะครับ ซึ่งอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ อันนี้ผมพูดไปมันก็อาจจะเป็นข้ออ้างนะ แต่ก็พูดหน่อยแล้วกัน คือผมว่าเกมนี้เนี่ยมันไม่เลือกผมเพื่อนๆตั้งแต่ผมเล่นมานะครับ ผมว่าผมเปิด gacha ก็เยอะนะ ไม่ใช่ไม่เยอะนะครับ เติมไปก็พอสมควรนะ เนี่ยบัญชีก็ห้าสิบหกอยู่นะครับ คือจนถึงตอนนี้ผมยังไม่ได้แสงมืดห้าดาวสักตัวเลยเพื่อนๆ แล้วช่วงหลังเนี่ยมันมีเอ่อ Honkai Star Rail ออกมาใช่ไหมครับ แล้วก็เกมเจ็ดบาปเนี่ยมันอัปเดตคอนเทนต์เข้ามารัวๆนะครับ ผมก็ยิ่งเวลาเหลือน้อยลงนะ แล้วผมก็กลับไปติด ที เอฟ ที Teamfight Tactics อีกนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับที่จะหยุดไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับสำหรับเกม Summoners War นะ ก็สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามผมจากเกม Summoners War มากๆนะครับ แล้วไว้มีโอกาสนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับ ซึ่งเกมหลักที่ผมลงช่องในช่วงนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นเจ็ดบาปกับ Honkai Star Rail เป็นหลักนะครับ ส่วนเกมอื่นเนี่ยก็อาจจะมีแทรกมาบ้างบางทีนะครับ โอเค ก็คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้จริงๆแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดีครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。シャイニングスター綴れば夢。